สวัสดีทุกคนนะครับ หลักๆ วันนี้เราจะพูดกันถึงก็คือในเรื่องของตัว rank จาก Official เนื้อความมันเป็นยังไง แต่จริงๆ ผมไม่ได้อ่านภาษาอังกฤษให้คนฟังหรอกก็เดี๋ยวผมจะกดแปลไทยแล้วก็อธิบายมัน ตรงนี้เป็นสรุปของ Apex Legends เหมือนกันเขาสรุปมาให้สี่หน้าตรงนี้ แล้วก็นี่คือข้อมูลหลุดใช้แต้มเท่าไหร่อะไรยังไง ตรงนี้เนี่ยผมจะเอามาอ้างอิงตอนที่ภาษาของไทยเป็นไทยมันกำกวม แล้วก็ตรงนี้เป็นอย่างที่ leak มา ใช่ โอเค ตรงนี้เป็นของ Apex Legends เป็น Official นะครับสำหรับเรื่องของการปรับ rank ให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น สาเหตุที่เขาปรับเนี่ยมีอยู่ สองอย่างตามที่เขาพูดเลยครับ ตรงนี้ หลักๆก็คือเล่นเป็นทีม การเปลี่ยนแปลงแรกคืออะไร ตรงนี้ครับ ลบขีดจำกัด อาร์ พี จากการสังหาร นั่นหมายความว่าอะไร เมื่อก่อนจำได้ไหม เมื่อก่อนที่มันเป็นแต้มตัน Kill Assist ก็คือ หกจำได้ปะที่มันเคยเขียนอยู่ ถูกต้อง อันนั้นถูกลบออก ปรับใหม่มาเป็น เห็นไหมว่า อันดับที่ สิบสี่ ถ้าเกิดฆ่า หนึ่ง ตัวเท่ากับ หนึ่ง แต้ม อันดับที่ สิบสี่ ขึ้นไปนะ ฆ่า หนึ่ง ตัวได้ หนึ่ง แต้ม สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด ได้ ห้า แต้ม อันดับที่ สิบ อันดับที่ เก้า ได้ สิบ แต้ม มันคือความหมายของเขา เขาไม่จำกัด limit ในเรื่องของการ kill assist ไม่จำกัดแล้ว แต่มาควบคุมตรงนี้แทน อันนี้การช่วยเหลือตรงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่โคตรดี มันมันคือคำว่า teaming อย่างแท้จริงแชท ถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนยิงมันในวินาทีที่ สิบเอ็ด เราจะอด assist ตอนนี้ถูกปรับเป็น สิบห้า วินาทีแล้ว เยี่ยม ยกนิ้วให้ แล้วอีกอันนึงก็คืออัปเดตขึ้นมาใหม่ เป็นทำนองว่าสมมติเรายิงมันล้มเว้ย แล้วมันโดนชุบ เพื่อนอีกคนนึงมายิง เราอดแต้ม ไม่มี assist ไม่มีอะไรทั้งนั้น มันเปลี่ยนใหม่แล้วตอนนี้เป็นนับเวลาต่อหลังจากที่มันล้ม ก็ถือว่าดี อันนี้บางคนบอก เฮ้ยทำไมทำไมถึงไม่ได้ assist วะ assist หายไปไหน ตรงนี้แก้โจทย์ ถือว่าดีผมชอบ กฎการช่วยเหลือ เห็นไหม ทุกคนเห็นการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ปะแต้มมันฟูมากขึ้น ลบขีดจำกัด อาร์ พี ออก นั่นหมายความว่าเราเราสามารถจะเก็บแต้มต่อแมตช์ได้มากขึ้น assist ตรงนี้ก็ทำให้มันมากขึ้น ถูกต้องปะ ทีนี้ตรงนี้ลดระดับชั้น หรือว่า tier นั่นเอง ความหมายของคำนี้คืออะไร เราอยู่ Master เราสามารถที่จะตกไป Diamond ได้ เราอยู่ Diamond เราสามารถที่จะตกไปที่แพลตินัมได้ เหมือนกันเอ่อเขาเรียกอะไร เหมือนกับ rank เกมอื่นๆเลย จะไม่มีการ hard stuck อยู่แล้วที่ เจ็ดพันสองร้อย ไม่มี hard stuck แล้วที่ สี่พันแปดร้อย มีแต่ตกแล้วก็ขึ้นไปใหม่ถ้าอยากจะเล่น เข้าใจปะอันนี้ ทีนี้เนี่ยมันจะเป็นการให้โอกาสเรา จังหวะที่เราแต้มหมด สมมติเราอยู่ Diamond เมื่อก่อน เจ็ดพันสองร้อย ใช่ปะมันจะให้เรา สาม เกม ถ้า สาม เกมนี้แพ้รวด ก็นั่นแหละครับ เจอกันที่ Plat หนึ่ง แล้วก็โปรโมชั่นตรงนี้ พอเราเลื่อนอันดับขึ้นเนี่ย เราจะบวก หนึ่งร้อย แต้ม auto เขาเรียกว่าการแบบการขึ้นไปปุ๊บแม่งเฮ้ยกูต้องสอบหนีหนีตกชั้นเหรอเนี่ย อันนี้คือในมุมที่ผมเข้าใจนะ แล้วก็ตรงนี้คือค่าเข้าเล่นเริ่มต้นที่ สิบห้า มันก็แยกไปอีกนะ เป็น Division หนึ่ง Bronze Bronze สี่ Bronze สาม Bronze สอง Bronze หนึ่งทำนองนี้ตัวเลขตามนี้ นี่คือค่าเข้า เหตุผลที่มันทำมาแบบนี้ผมเชื่อว่าเพื่อที่จะลดจำนวน cap ของของของแต้มซีซั่นล่าสุดอันดับหนึ่ง Predator เนี่ยอยู่ที่ประมาณแสนแปดซึ่งมันเป็นอะไรที่เวอร์มากครับเราไป Master อยู่ที่หมื่นหนึ่ง Predator อันดับหนึ่งจบไปที่แสนเจ็ด no make sense ได้แล้วบอสมีแต้มตรงนี้ผมแถมให้ มันจะมีคำว่า rookie ขึ้นมา rookie ก็คือเปรียบเสมือนบอลในเวอร์ชันเก่า คุณไม่เสียแต้ม คุณเล่นเสร็จปุ๊บคุณขึ้นมา โป๊ะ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 แล้วก็ไล่ตามนี้ แล้วตรงนี้น่าสนใจคือตรงนี้ ค่า master master เนี่ยจะถูกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเกิดสมมติผมมีแต้ม หมื่นหนึ่งพัน ผมก็จะเล่นเข้าเล่นคือ แปดสิบ make sense แล้วนี่ก็คือ คิว อาร์ พี คิว อาร์ พี ที่เราอธิบายกันไปตะกี้ ข้างบนเป็นอันดับ placement ได้อันดับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต้มนะ อันดับสอง เก้าสิบห้า แต้ม อันนี้คือตัวคูณที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้เลยตรงนี้ แล้วก็อันนี้คือที่เขาร่ายขึ้นมาว่าทำไมเราถึงปรับมาเป็นแบบนี้ กลัวว่าจะหัวหมอกัน ยิงเสร็จปุ๊บจบอันดับที่ สิบห้าอย่างเงี้ยแต่เราฆ่าไปทั้งหมด ห้า ตี้ บวกและ happy เดินออกจากเกมแบบสบายๆกอดอกกลัวเป็นแบบนั้น ก็เลยให้มีความตึงเครียดมากยิ่งขึ้น ปกติเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเริ่มที่ สิบ เว้ยแต้มสกอร์บวกกันนะเริ่มที่ สิบ ตรงนี้แต่เมื่อก่อนเนี่ยก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าไดยิงไดก็ได้เต็ม แล้วก็ถ้าเกิดไดยิงไดยิงแพทลดลด แต่นี้ถ้าไดไดยิงแพทได้เต็มเหมือนเดิม แต่อันนี้ก็กลับกลับกันถ้าเกิดไปยิงไปยิง master ก็ได้ร้อยหนึ่งเหมือนเดิม เป็นการ rescale แต่ภาพรวมคือบวกเห็นไหมตรงนี้ ห้าสิบ ตรงนี้ เจ็ดสิบ ตรงนี้เหมือนกับคุ้มทุนต้องปะแล้วก็นี่อย่างที่ผมบอกตอนนี้บอลมีค่าเข้าแล้วก็คือค่าเข้าคือนี้ แล้วมันจะเพิ่มมาใหม่ก็คือตัวของอ่า rookie ตรงนี้ที่ผมอธิบายไป อันนี้ขอข้าม ตรงนี้เป็นน่าสนใจมาก น่าสนใจสุดๆ อาร์ พี สำหรับทุกระดับถูกปรับขึ้น สองร้อย หน่วย อันนี้ต้องเห็นภาพภาพนี้ชัด master เมื่อก่อนเท่าไหร่ master เมื่อก่อนเท่าไหร่คุณผู้ชม หมื่น ตอนนี้เป็น หมื่นห้าพัน มันถูกยัด สองร้อย ไปในแต่ละ division คำว่า division ก็คือบอลสี่บอลสามบอลสองบอลหนึ่งมันจะถูกเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อย่างสุดท้ายของ Apex Legends ที่เขาเขียนมา ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยจำได้ไหม สมมติมีอยู่ สาม ตีเว้ย สมมุตินะ เหตุการณ์นี้มีอยู่ สาม ตี ผมยิงตี้ B ตี้ C มายิงผมตาย แต่ผมยิงตี้ B ล้มไปแล้วคนหนึ่ง ทีนี้ไม่มีใครถือ kill สำหรับตี้ B ที่ผมยิงแล้ว ณ ตอนนี้ถ้าเกิดตี้ C มายิงตี้ B ตัวที่มันล้มอยู่มันได้แต้ม คนคน C ได้แต้ม แต่รอบนี้ปือไม่ให้ใครทั้งนั้น ผมก็ไม่ได้ E C ที่มายิงซ้ำก็ไม่ได้ ลดการหาแต้มโดยการซ้ำคนที่ไม่มีเจ้าของ kill หรือว่าเจ้าของ kill ออกไปแล้ว อันนี้ประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับ แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันมันไม่ครบก็คืออันนี้ Team Play for Victory อันนี้น่าสนใจมาก อาร์ พี เนี่ยจะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับ player ที่ไม่ได้ assist แล้วก็ไม่ได้ kill เห็นภาพปะอันนี้คือผมรู้สึกว่ามัน very good มัน very good มากทำไมถึง very good ย้อนกลับไปตอนที่เราเรานั่งเล่นกัน สาม คน มีคนค้ำอีก สอง คนเข้า ถ้าเกิดสมมติคนค้ำไม่ได้ยิง คนค้ำอดแต้ม แต่คนค้ำเนี่ยคือเขาเรียกอะไรอ่ะ มันก็มีหน้าที่ของมันเหมือนกัน แต่กลายเป็นว่าเขาไม่ได้แต้มในจุดที่เขาค้ำให้ สมมติว่าเขาไม่ได้ยิงอะนะ แต่อดแต้ม เปลี่ยนใหม่แล้วเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลดไปว่าดีผมชอบ ตรงนี้คือชอบ ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็น Spitfire damage จาก สิบเก้า เป็น สิบแปด ลดตัวคูณ Headshot ลงจาก หนึ่งจุดเจ็ดห้า เป็น หนึ่งจุดห้า แล้วก็เพิ่มเวลาในการ reload ขณะ mag ไม่เต็มจาก สามจุดสอง เป็น สามจุดสี่ แล้วก็ถ้าเกิด mag เหลือ ศูนย์ แล้ว reload จาก สามจุดแปด เป็น สี่จุดสอง ลดขนาด mag จาก ห้าสิบห้า เหลือ ห้าสิบ เพิ่มการกระจายของ hip fire เพิ่มการแกว่งระหว่าง Iron Sight ก็คือตอนเรากด aim ถามว่าทำไมถึงปรับโมเดลเนี้ยทั้งหมดเลยนะ คือก่อนที่ Spitfire จะเข้า AirDrop พอ Spitfire เข้า AirDrop เสร็จปุ๊บ มันก็ต้องไป buff กูกูเข้า AirDrop กูต้องกำยำพอกูออกมากูก็เป็นหมาหงอย แต่ก็ไม่หงอย แล้วก็ตรงนี้เพิ่มเพิ่มเติมคือไม่มีบาเรลใส่ อันนี้เป็น Mastiff Mastiff โมเดลเหมือนกันเลยแชท ตอนอยู่ใน AirDrop เป็นยังไงเมื่อก่อนมันเป็นอย่างนั้นเลย damage ต่อนัดการยิง Mastiff หนึ่งนัดใช่ปะมันจะเป็นกระสุนลูกซองอะออกไปประมาณ แปด นัด ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ แปด นัด ไอ้ แปด นัดนั้นอะปกติ damage นัดละ สิบเอ็ดจำได้ปะที่เราเฮ้ยไอ้เชี่ยโดน สิบเอ็ด มั้งแหละ เข้า เก้าบ้างแหละนี่แหละมาจากตัวนี้แหละ จะไม่เห็นแล้วนะเลข สิบเอ็ด จะเห็นเป็นเลข สิบสี่ แทน <laughs> แล้วก็ fire rate เพิ่มขึ้น แล้วก็เพิ่ม projectile มุมมาเลยอะมุมเนี้ย ลดการกระจายของกระสุนตอนที่เรา aim down sight แต่ปกติอาจจะขยายเท่านี้ลดเหลือเท่านี้ กระสุนถึงช้าลงจาก หมื่นหกพัน เป็น หมื่นสองพัน แล้วก็นี้ Kraber ครับ reduce damage จาก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ reduce damage ตัวคูณ headshot จากปกติเนี่ยคูณ สาม กลายเป็นคูณ สอง ที่ผมไปสังเกตเห็นมาเหมือนกับว่า one shot ไม่มี one kill แล้ว ถ้าเราหมวกม่วง อันนี้เป็นของ Devotion Devotion ถูกปรับ damage จาก สิบหก เป็น สิบห้า damage headshot ลดลง หนึ่งจุดเจ็ดห้า เป็น หนึ่งจุดห้า ถ้า reload mag แบบไม่เต็ม reload เพิ่มขึ้น สองจุดแปด เป็น สามจุดสอง แล้วก็ถ้าเกิด reload แบบเต็มจาก สามจุดหกสาม เป็น สี่จุดหนึ่ง เอาง่ายคือ nerf แล้วที่บอกว่า nerf เนี่ย มันคือการ nerf แอล เอ็ม จี เว้ยเขาไม่ให้ แอล เอ็ม จี เข้า airdrop สำหรับผมถามว่าทำไม ถ้าไม่งั้น Rampage จะหาจุดเด่นจากไหน แค่นี้จวนเพจมันก็ไม่มีคนเล่นอยู่แล้วนะ ถูกต้องไหมลอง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 นึกสภาพดู ถ้าต้องเอา Devotion เข้า เอาไอ้นั่นเข้า แล้ว Rampage จะอยู่เพื่ออะไรชีวิตนี้ อันนี้เป็น L-Star ครับ โดนหมด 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 แอล เอ็ม จี โดนหมด Reduce Headshot เนี่ย แม่ง แอล เอ็ม จี ชัดๆเลยเว้ย หนึ่งจุดเจ็ดห้า เป็นหนึ่งเป็น หนึ่งจุดห้า เนี่ย ซึ่งอันเนี้ยผมย้อนผมย้อนกลับไปให้หน่อย เมื่อก่อน เอ อาร์ เป็นอย่างนี้เหมือนกัน เอ อาร์ กับ แอล เอ็ม จี เนี่ยเพื่อนกัน ซี้กัน กูกอดกูกอดคอกันมาเลย หนึ่งจุดเจ็ดห้า เหมือนกัน patch สองซีซั่นที่แล้วมั้ง เอาละ เอ อาร์ ทั้งหมดโดน ลดตัวคูณ headshot จาก หนึ่งจุดเจ็ดห้า เป็น หนึ่งจุดห้า มาถึงคราวนี้โดนบ้างแล้วสำหรับ แอล เอ็ม จี Reload อันนี้มันน่าจะเขียนผิด มันน่าจะเป็นเวลามัน overheat อะแล้วมันเปลี่ยนอะมันเปลี่ยน overheat overheat เนี่ยมันมันเปลี่ยนมันมีแค่อันเดียว ก็คือการเปลี่ยนปุ๊บแล้วก็ใส่เข้าไป ปกติเนี่ยมันจะไม่ headshot ถ้าเกิดระยะเกิน หกสิบสาม มันจะไม่ headshot ตอนนี้เนี่ยถูกเปลี่ยนแล้วเป็น ห้าสิบหก เมตร อันต่อไป Rampage Rampage คือเข้าเครื่อง craft ครับ ไอตัว Replicator craft สามสิบ ไม่ drop ลงพื้นแล้วตัวของ Rampage แล้วก็ nerf มัน <laughs> reload กระสุน ถ้าเกิดไม่หมดแม็ก สองจุดแปด เป็น สามจุดสอง Full Reload ก็คือหมดแม็กจาก สามจุดหกสาม เป็น สี่จุดหนึ่ง อันนี้เป็น อาร์ สามศูนย์หนึ่ง ครับ เข้าเครื่อง craft เหมือนกัน แต่ไม่โดน buff ไม่โดน nerf อะไร ถือว่าดี เป็นสัญญาณที่ผมมองว่าเป็นอะไรที่ work มากจำได้ไหม Flatline ถูกนำเข้า Replicator โดนกด damage หนึ่ง โดนเพิ่มการกระจายของ hip fire แสดงว่า อาร์ สาม ไม่ได้ผิดอะไร ผมเชื่อว่ามันจะกลายเป็นธรรมเนียมในอนาคตแชท Apex Legends map ธรรมดาอีกสองซีซั่นระเบิด โอ เอ ธรรมดาอีกสองซีซั่นระเบิด นี่มาถึงปืนแล้ว แต่ อาร์ สาม คือเครื่องหมายการค้าว่า กูไม่ปรับมึง มึงคือเด็กดี แต่หยุด spammer อาร์ สาม นึกออกปะ ผมเชื่อว่าในอนาคต Wingman ก็โดน ทุกๆปืนที่มีการ spammer เกิดขึ้นโดนหมดเชื่อผม ไม่รอดไม่รอดสักปืนหรอก เพราะว่า Apex ถือคติที่ว่าไม่อยากให้ผู้เล่นเคยชินกับอะไรเดิมๆ อันนี้คือ passive แล้วดูนะ แกแกล้ง Lifeline ชิบหายเลย คือแบบกูชุบ Lifeline อ่ะ ไม่รู้วะ ความสามารถนั้นเคยเป็นของฉัน เข้าใจไหมความสามารถนั้นเป็นของฉันเลย ฉันถูกมันใช้เนี่ยดูดิเอ๊ะมันเหมือนแบบ มันเหมือนแบบเอา Lifeline มาต่อยหน้าแล้วแบบดูนี่นะอืมอืมอืมต่อยหน้าโดนต่อยหน้าเห็นอะไรไหมความสามารถของมันก็คือ เห็นโล่ knockdown shield ที่ที่เป็นสีทองปะเด้งขึ้นมา มันจะยึด ตามตัวของโล่ knockdown shield ของนิวคาสเซิล อันนี้คือดีนะแชท อันนี้เป็น Battle Pass Leak โอ้ น่าสนใจ ดูไปพร้อมกันแชท โอ้ อ่า อันนี้คือเนื้องาน เนื้องานเลยของมัน สีแดง โอ้นี่ไง สิบห้าเป็นฟิว skin ฟิว skin เน่าแต่บัตรเทาสวย เหมือนเหมือนเหมือนมันไม่ค่อยถูกใจผมเท่าไหร่สำหรับผมนะห้าสิบบัตรเทา มันมีความเป็น hunter มากขึ้น แต่ไม่มีคำว่า faster อยู่แล้ว <laughs> ทีมนานแล้วแต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาตรงนี้ไปตัดลงเป็นไป มันไม่ค่อย สำหรับผมผมว่ามันไม่ค่อยสวยว่ะแชท มีความเห็นว่าไงวะ ต้องดูว่ามันจะเปลี่ยน iron sight ไหม แต่เท่าที่ดูก็ อืม เฉยๆ คิดเหมือนผม แต่ทุกคนก็สามารถจะคอมเมนต์ได้นะ ตรงนี้ผม Newcastle Ability Action อ่า อันนี้คือ skill เต็มๆ ของ Newcastle ดูมาดูกัน Smart Loot Bin <laughs> ฟิลแบทแมน Apex อัปเดตเข้าที่สิบ พร้อม mobile พอดีนะครับ ใช่หรอโคตรเป๊ะ อันนี้ คือ tactical ของมัน Mobile Shield
Gonna switch things up with my mobile shield.
เลือกได้ทิศทางถ้าถอยหลังจะเดินหน้าได้หมด หรือจะกดเปลี่ยนทิศทางเพื่อกัน
My mobile shield's taking a turn.
ก็ได้ เห็นนะ อัจฉริยะ ทำไมเราต้องมี Lifeline ด้วยล่ะ คิดถึง Lifeline แบบเก่ากันอยู่งั้นเหรอ นี่เลยนิวคาสเซิลตัวใหม่ season สิบสามยินดีต้อนรับครับ เชี่ยมันเหมือนแบบ ผมไม่รู้นะ คือเหมือนมันต่อยอ่ะเขาจะต่อยแล้วก็ต่อยแล้วก็ต่อย Lifeline อ่ะ อันนี้เป็น ultimate Castle Wall มัม กลางมา ก็เหมือนเป็น cover หกร้อยสามสิบว่ามันแปลกๆแปลกๆแชทแปลกๆเดี๋ยวนะ แกเก็บแม็กมาเว้ย แกเก็บแม็กมาสามสิบห้าแต่แกไม่ reload ตรงนี้คือจุดหนึ่งบางคนบอกว่าหนึ่ง หนึ่ง Spitfire โล่ไม่แตก มันจะไปแตกได้ยังไงอ่ะมันไม่มีแม็กกันตอนแรกอ่ะ
Castle wall's been busted up.
โอ้
No respect.
ไม่ได้แตกหมดแต่แตกเป็นชิ้น อันนี้คือย้อนกลับไปซีซั่นเก่าเลย ร้อยสิบสองเนี่ยใช่เลย ร้อยสี่สิบสี่ถูกต้องอ๋อ damage ที่คิดถึง เยี่ยมยอด มาดูกันหน่อยอีกรอบนึง ผมจะจับเวลาจากข้างล่างนะว่ามันกี่วินี่กับปะ เริ่มต้นที่แปด ปาไปแล้ว ชึบ เคลื่อนที่ไปตามที่ปาจากนั้นเลือกตำแหน่งโดยการกด Q ให้มันไป
Gonna switch things up with my mobile shield.
Q ให้มันไปถอยหลังก็ได้ หรือจะหันหน้าก็ได้
My mobile shield's taking a turn.
แต่ผมไม่ค่อยเข้าใจว่ามันจะหันไปตั้งแต่แบบหันวิธีหันหันยังไง แปดลบสามสิบ ยี่สิบสองวินาทีอยู่ยี่สิบสองวินาทีไม่มีหมวกทอง cooldown สิบห้าวิแต่ไม่นับ cooldown ตอนใช้งานถ้าเกิดสมมุติว่าเรานับตอน cooldown ไปด้วยนับตอนใช้งานไปด้วยก็ยี่สิบสองบวกสิบห้า เป็นสามสิบเจ็ดวิ โล่ไม่มีวันพังหรอกครับผมคิดว่าน่าจะใช่มันเป็นมันมันเป็นมันเป็นโฮโลแกรมให้นึกถึง Lifeline อ่ะคิดว่าน่าจะใช่ ส่วนอันนี้ Castle Wall กด ulti ปุ๊บ ไปในพื้นที่ที่เลือกแล้วก็กระโดด
Y'all ready to clamp down?
ถูกต้อง โดยที่อันนี้สามารถที่จะโดนยิงแตกพอแตกเสร็จเนี่ย มันเป็นคนละชิ้นกัน แอด เป็นมันมันมันเป็นคนละชิ้นกันมีอยู่สามชิ้นหลักๆ
Castle wall's been busted up.
ถือว่าเจ๋ง
Uh, no respect.
ถือว่าโคตรเจ๋ง นั่นหมายความว่ายิงตรงนั้นเนี่ยจุดเดียวนะถ้าเกิดสมมุติว่าเรายิงไม่พร้อมกัน ก็ มีสิทธิ์ไม่แตก skin ก็ไม่ <gasps> โอ้แชท สิบเจ็ดเมษาผมว่า skin ปืน อาร์ สาม อันนี้เป็นอะไรที่ผมคิดว่าใครหลายๆคนน่าจะชอบ ตัวนี้ มันมามันกลับมาแล้วมัน comeback มาอย่าลืมซื้อด้วยล่ะ อืม Wraith บวก Prowler Skin แพง ผมบอกได้เลยว่าแพง <laughs> ถ้ามันถ้ามันติด Prowler มาด้วยนะ ไม่ใช่ หกร้อย บาทแน่นอน น่าจะถูกอัพราคาเป็น สองพันห้าร้อย เอ ซี หรือไม่ก็ สามพันห้าร้อย เอ ซี เฉลี่ยเฉลี่ยที่ประมาณนี้ อันนี้ อ๋อ มันเอาซีซั่นนี้กลับมานี่หว่า อ๋อ Come at me bro จิบบาต้า Edition เน็ตเห็นปะจิบบี้จิบบาต้า Edition ตอนที่มัน leak Wraith Edition นั่นหมายความว่าถ้าเราจะซื้อตรงนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าราคาประมาณไม่เกิน หกร้อย สองร้อยป่ะ ประมาณ สองถึงสามร้อย ไอ้พวกเนี้ยหรือมันหรือมันห้าหกร้อยวะ แต่คือซื้อแล้วได้เหรียญยังไงก็คุ้มตัวของ Wraith แล้วนะ ถ้ามันถ้าถ้ามันไม่เหลี่ยมใส่แล้วนะ เห็นนะ Mirage Edition สังเกตดู อันนี้เป็น skin skin ดู skin ทองได้ไหมอยากดู skin ทอง เย็ดข้าคืออัศวินว่ะอ้าพระเจ้า อ้าว Complex Rebirth อันนี้เป็น green โอ้ มันต้องเปลี่ยนสีนะ ผมว่ามันต้องเปลี่ยนสีอะสีเขียวมันดูไม่เข้าเลยว่ะ คือทหารเหรอ มันจะให้เป็นทหารเหรอ Story อ๋อ นี่คือ Story สีทอง <laughs> แล้วนี่ อันนี้ skin ที่เหมือน DotA เลย ที่มันแบบเป็นปีกอะคือเขาเรียกอะไรเหมือนเป็นนักรบอะเป็น warrior อะนี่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  Raid Edition Skin เออมันใช้คำว่า Lift Stalker เหรอแชทมันผมว่ามันสวยชิบหายเลยว่ะ ผมเป็นคนผมเป็นคนคลั่งตอนที่หัวตัวละครมันเปลี่ยนนะแต่ว่าคิดว่าถุงมือตอนถือมีดน่าจะเกะกะ เพราะว่ามันมีเหมือนเครื่องวอยที่แบบลูกเล่นมันเยอะขึ้นนะไม่ดิวอยอยู่ข้างซ้าย อันนี้เหมือนเป็นแบบเขาเรียกอะไร grab อะเป็นแบบเป็นของประดับฉากเป็น grab อะชื่อ Lift Stalker ผมไม่มั่นใจว่ามันมันจะจริงมากแค่ไหน แล้วคือดูตาสัญลักษณ์แชท มันเป็นตาสัญลักษณ์ของของกิจกรรมที่เพิ่งผ่านมาเนี้ย โอเคทุกคน